And there's a fire that I won't slay. There's a fire, but no fire brigade. Help our souls tonight, we are losing, losing this fight. Oh, help our souls tonight is no one.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กันในรายการ Best Channel ครับผม วันนี้ผมจะสอนวิธีการทำเครื่องเก็บอ้อยอัตโนมัติ หรือเครื่องเก็บ sugar cane อัตโนมัตินะฮะ แบบที่เราไม่ต้องไปไล่ทุบเองครับผม แล้วก็เครื่องใส่ชุดเกราะอัตโนมัติด้วยนะครับผม เริ่มกันเลยครับ อุปกรณ์ที่ต้องมีครับ เฮ้ย เดี๋ยวพิสูจน์ก่อน พิสูจน์ก่อน นี่ครับ อย่างนี้ครับ มันจะไม่เก็บครับผม เพราะว่าผลผลิตมันยังไม่โตพอนะครับผม แต่ถ้า นี่ครับ มันต้องโต 3 ต้นครับ มันถึงจะเก็บ เนี่ย โอเค งั้นเรามาดูวิธีการทำกันเลยดีกว่า อุปกรณ์นี่นะครับ บล็อกอะไรก็ได้ครับ 1 บล็อก โอ้ย แล้วก็ piston ครับผม แล้วก็บล็อก observer นะฮะ แล้วก็น้ำ แล้วก็อ้อย แล้วก็ redstone ครับผม อุปกรณ์ที่เตรียมก็มีเพียงเท่านี้เอง ขั้นแรกก็ขุดบล็อกดินไปครับผม ยาวเท่าไหร่ก็ได้เท่าที่คุณต้องการเลย ผมจะเอาไป 4 บล็อก ผมก็วางน้ำไป วางได้เสร็จปุ๊บก็เอาบล็อกแรกไปวางตรงนี้ ปึ๊บ ตรงนี้ ปึ๊บ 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 นี่ครับ แล้วก็วาง piston ให้หันหน้าทางนี้ แล้วก็วางบล็อกไว้ข้างหลัง ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็วางบล็อก observer ให้หันหน้าทางนี้ครับผม ที่เราหันหน้าทางนี้ก็วางอย่างนี้ครับผม ปึ๊บ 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 แล้วก็ observer วาง ให้ลูกปากมันเนี่ยมาทางหลังนะครับผม แล้วก็ทุบบล็อกนี้ออก เราใส่ sugar cane ลงไปเลย เท่านี้เองครับ เอ้ย เดี๋ยว แล้วก็ใส่ redstone ลงไปครับผม เพียงเท่านี้เอง คุณก็จะสามารถได้ เนี่ย เสร็จแล้ว คลิปนี้จะไม่ยืดเยื้อเวลาให้ยาวมาก งั้นผมขอตัดคลิปเลยกันนะ เอาละครับ ก็กลับมากันต่อนะครับผม นี่เป็นเครื่องใส่ชุดเกราะอัตโนมัติครับผม เนี่ย ผมไม่ได้ถืออะไร ไม่ได้ใส่อะไรฮะ คอยดูนะ นี่ครับผม มันเฟลนะ ผมเดินเหยียบไอ้เหี้ยนั่นนะ โอเค ขออภัยที่มีคำหยาบ นี่ครับผม นะฮะ สวมดาบให้ด้วยเลย เรามาดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมมีดังนี้ครับผม Dispenser Stone Pit แผ่นอะไรเนี่ยแผ่นเหยียบนะฮะ บล็อกอะไรก็ได้หนึ่งบล็อก แล้วก็ trapdoor ครับผมอุปกรณ์มีเท่านี้ครับผม แล้วก็วาง dispenser ไปอย่างนี้ปึ๊บสี่ตัวครับผม ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ทุบไปตรงบล็อกแล้ววาง แล้วก็ทุบตรงนี้ครับผม แล้วก็วาง trapdoor ลงไปอย่างนี้ แล้วก็ นี่ครับ ใส่ชุดเกราะเข้าไปเลย แป๊บนะฮะ เดี๋ยวผม ใส่หมวก ใส่ชุด ใส่กางเกง ใส่รองเท้า แล้วก็แป๊ดเหยียบมาตรงนี้ครับผม แล้วก็ตรงนี้ครับผม แล้วก็เปิดตรงนี้ เอาดาบยัดเข้าไป ปิดครับ นี่ครับผมมีไว้ใส่อย่างนี้ครับผม นี่ครับผม เอาละ เฮ้ย เฮ้ยแป๊บนะ แป๊บนะผมแป๊บ กันมันกระโดดขึ้นไปครับผม ก็หนึ่งสองสาม ดาบมันเบาฮะ เนี่ย ก็จะใส่ได้อย่างที่เห็นเลย ถ้าผมสอนเร็วไปก็ขออภัยนะ รีกลับไปดูใหม่ก็ได้นะ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้ก็มี วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ โจโจ แป๊บอะมี message เด้ง
I can't believe in you. I see you another day, another way. Nobody's
On to you.